ไปดูเรื่องราวของชาวเหนือกันบ้างนะครับ เป็นพิธีเรียกขวัญในงานทำบุญใหญ่ของชาวมูเซอร์ครับ เนี่ยฮะแสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีจริงๆ เพราะว่ามากันทั้งหมู่บ้านเลยครับ กับพิธีเรียกขวัญในงานทำบุญใหญ่ของหมู่บ้านมูเซอร์อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ของสมาชิกในกลุ่มลานจะคึกลุ่มที่1นะครับ ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกับว่าลานจะคึกกลุ่มนี้เขาจะได้รับบุญดังนั้น จึงต้องทำพิธีกรรมเพื่อรับบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานให้ ส่วนการทำพิธีตอนต้นคลิปอย่างที่เห็นเป็นการเรียกขวัญโดยจะเริ่มทำตอน6 โมงเช้าและจะมีเฉพาะผู้ชายที่เข้าร่วมพิธีนะ ส่วนผู้หญิงฮะเขาจะทำอาหารอยู่ที่บ้านปู่จาน
อืม
ปู่จานลองใหม่รู้จักไหม
ไม่ใช่บ้านปู่จานลองไหม
<laughs> อันนี้ปู่จานเฉยๆ
มันชื่อเรียกเขาปู่จาน
ปู่จานปู่จานแล้ว
ไปที่นั่นเดี๋ยวไปร้องเพลง
อ่ะคุณผู้ชมครับเขาจะรอรับขวัญกันอยู่ที่บ้านของปู่จานนั่นแหละ โดยตลอดการทำพิธีเนี่ยเขาจะท่องบทสวดเป็นภาษามูเซอร์นะครับ ซึ่งจะท่องตลอดตั้งแต่เริ่มพิธีจนเดินทางมาถึงบ้านของปู่จานนั่นเอง
ค่ะ
เมื่อมาถึงบ้านของปู่จานแล้วเขาจะจุดเทียนทำพิธีในคุ้มผี เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนนะทั้งชายและหญิงจะทานข้าวร่วมกันนะครับ เมื่อถึงประมาณสัก1 ทุ่มของวันนั้นชาวบ้านก็จะมาเต้นจะคึร่วมกันเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองนั่นเองเอาจริงๆเรื่องความเชื่อมันก็มีแต่หนึ่งในสิ่งสำคัญ ในเรื่องของความเชื่อที่เขามาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมันเหมือนกันการสร้างความสมัครสมานสามัคคีครับขอขอบคุณคลิปนี้นะครับจาก
ค่ะ
TikTok ที่ใช้ชื่อว่า SOMPOCH_KHOT LO ครับ
ค่ะปู่จานเขาบอกว่าภาษาถิ่นทางเหนือคือใช้เรียกมัคคนายก
ใช่
คนที่คอยแบบถือไม้
เขาเลยต้อง
ลองไม้ก่อนฮัลโหล test test อย่างงี้
<laughs>